สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรประมุข อุณหเลขกะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีความมุ่งมั่นในการพัฒนามหาวิทยาลัย สู่มหาวิทยาลัยดิจิทัล มหาลัยแห่ง เอ ไอ รวมทั้งประกาศเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว เรามุ่งเน้นในเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมตามบทบาทของมหาวิทยาลัยกลุ่มสองจึงมีความมุ่งมั่นในการยกระดับการศึกษาของนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Hand on เรามุ่งมั่นให้นักศึกษามีความตระหนักมีความเป็นผู้ประกอบการในอนาคต ในเรื่องของการเป็นสตาร์ทอัพหรืออาจจะยกระดับเป็น Spin Off ในเรื่องของ Entrepreneurship รวมทั้งมหาลัยมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาบัณฑิต ซึ่งเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติให้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Reskill Upskill หรือ New Skill ในอนาคตต่อไปก็ขอให้นักศึกษาทุกคนที่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้จงมีความสุขกับการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ